นี่
นั่นดิเห็นบ่อุ้ยตัวใหญ่เลยงามป๊อดตัวอย่างใหญ่
อุ้ยอีหลี ย่า
นี่
ถ้าเดินมาบ่เมียนได้แหละ นี่จ้ะ
งามคักเลย
มาแล้ว
สวัสดีครับผม
เนี่ยโอ้ย
<laughs>
สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องสุขทุกคนจ้ะนี่มาเลาะท่งหากบคือเก่าเด้อค่ะ
ครับผมวันนี้อยู่เขตอำเภอลำดวนนะครับผม
มาบักไกลเลย
อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ครับผมวันนี้มาไกลพี่น้อง อำเภอลำดวน มากับมานเลยพี่น้องลงมาเปิดกับมานเลยครับผม นี่ชาวเดือนมา เคลียร์ถือเป็นอยู่ไตเฟื่องหนาแห้งง่ายเปิดเลย
ไหน
ง่ายเปิดเลยนี่ดิ
อู้ห้อยเป็นตูดบ่นี่
เนียน
นั่นมันไม่คูหรอบ่
โอ้โหตั้งแต่หาทัวเลยกำลังเปิดพอเลยนี่
ว้าว
หมูจุงปุงเลย
นั่น
ง่ายงัดถือ
อู
โอ้ยตั้วงามครับผม
แบบสวยอะ
จับขึ้นมาเลยเชเลือด
นี่
นี่
สวยงาม
เดินทางไกลอีกมือหนึ่งพี่น้องอำเภอลำดวน
เบิ้ง มาหลุนน้ำกันสิมานหลายปานใด
สิมาลายสมัยเนาะครับผมเดี๋ยวลุ้นกันมือนี้พี่น้อง บรรยากาศโดยรวมมืดครึ้มมือนี้มืดครึ้ม
ลงเม็ดอยู่เด้อเนาะแม่
แมน
ก็
เหมือนฝนที่ตก หาดีๆเสียเดือน
ลิ้นหมัดหมัดเลย
เขียนอย่างเนาะ ว่ามีหอยไฟเหยียบด้วยครับผม ต้องค่อยๆเปิดให้ละเอียดเนาะ
แม่น
เสาเดือนมางัดให้เบิ้งแน่ มางัดกบนี่ให้เบิ้งแน่ดู
เห็นไหม
เห็นแล้ว
แม่นบ่
นี่แม่น
อุ้ยอันนี้ก็ขุดยังคันนี่
กุดปู
ปูกระปู ไอ้เบิ่ง นี่หวะ
แม่น
แม่นบ่
แม่น
อุ้ยยังคือแข็งแข็งแห้งแล้วเด้อจ้ะดิน
ดินแข็ง
นี่
นั่นดิเห็นบ่อุ้ยตัวใหญ่เลย
อุ้ยอีหลี
โอ้ตัวใหญ่เลยเสาเดือน
แบบงามแบบงาม
หุ่น
นี่มึงฟัง
จุงปุงเลย ขุดปูอยู่ไกลเองเนาะแต่บ่เห็นกบ <laughs> กบไงเป็นสิ่งที่แบบว่าถ้าบ่หูบ่ได้เด้อุ
คน แมนกั้บโบเซียนอีหลี
ยตัวอย่างใหญ่
โบเซียนอีหลีบ่พอง่ายๆเด้
แม่น ตัวอย่างใหญ่เลยเสาเดือน
อู้โปฝุ่นจอดยางขาวอ่ะ
ว้ายแม่บ่ออกบ่หูว่าไงกบเด้
นี่เขาเดินมาบ่แมนได้แหละ นี่จ้ะ
งามคักเลย
มาแล้วตัวแดกแหกมัน
นี่อยู่ไกลๆก็มองเพิ่นขุดปูเลยครับผม ขุดปูอยู่นี่
ย่างมัดก่อน
นี่ก็ห้อยเพิ่นออกไปเนาะเสาเดือนเนาะ
จ้ะห้อยเพิ่นออก
นี่ ครับผมห้อยออกไปแล้ว
อยู่บนไดบ่ กินเริ่มแห้งเริ่มแข็งแล้วหายากเลยจ้ะ
กินแข็งคักเลย
แยมบ่ออกเลยหน่อยเนาะ
แม่น
ง่ายแบบ
นี่อย่างงามเลยจุงปุงเลยหาเบิ่งเจ้าเดือน แต่ว่ามีห้อยเพิ่นหาก่อนแล้วครับผม
เพิ่นหาแล้วเด้อจ้ะเพิ่นสิมาเลือกหา หลังเพิ่นนั่น
แต่ว่าเพิ่นสิน่าสิแนมบ่ออกแล้วเนาะง่ายนี้เนาะ
แม่น อันนี้ขุดอยู่ไกลๆบ่
ขุดปูไกลๆเลย หมานเสยพี่น้องหนึ่งแต้มแล้วครับผม เอามีเสาเดือนพอแล้วครับผม ไงไงบัวเสาเดือน
อันนี้ก็ควายเหยียบควายเหยียบเพิ่น
โอ้
บ่ใหญ่ดอกจ้ะ พึก พวาน <laughs> ควายเหยียบเพิ่นมุนหมด
โอ้
โอ้บ่คูเนาะ
โอ้โห
นี่
จับมาเลยเสาเดือน
นี่จ้ะ
นี่ตัวงาม
แต่อีหยังแต่แบบนี้
ห้อยเพิ่นมนแล้วนี่
แม่นบ่มันแม่นเพิ่นสิ
อ่ะหมานแล้ว
กุ๊ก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 
สองแต้มแล้วครับผมไปลุ้นกันยาวๆ พอแบบสงสัยเนาะอยู่บ่เสาเดือน นี่ครับผม
หมุนอยู่ ไห
ไห้กบ
บ่อยู่
อุ้ยไปแล้ว
ห้อยเพิ่นมาอยู่
ลงอีกบ่
บ่นะ
อีหยังนะเสาเดือน ปูด
ไห
คืออะไร
บ่มีไง
แม่ อุ้ยออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว
ฮะแค่นี้ละบ่ใกล้ดอก อ่ะพี่น้องเป็นไงเขียดโมครับผม
ไหไห
นี่ดิ ไงเขียดโม
เฮ้ย อุ้ย <laughs> หัวเขียวๆตกใจโอ้นั่น
นี่ไหระบาด โอ้ ได้บ่ อุ้ยเกือบซ้ำกบ
โอ้โหจับหยากเขียดเป็นหมื่น
ตัวใหญ่เด้เนาะ
โม่
โอ้ยทงใหญ่แห้งเดือนหาพอบ่เฮา
สองตัวละ
หาไปเรื่อยๆเนาะ มื้อนี้คืออากาศค่อนข้างร้อนมื้อนี้ พออีกแล้วเดือนนี่อยู่ใต้นี้เด้อ
โอ้ย ว่าสิหนาว
ฮะ
อยู่ว่าสิหนาวหาไปหามาเกิดร้อน
ง้อ ฝนคือส่งสิลิ่นแต่ว่าร้อนแดดบาดนี้
โอ้ย นี่บ่อันนี้บ่
แม่นง่ายใหญ่นั่นแหละเปิดเบิ่ง
ไห
ดีจุงปุง
โอ้โห โอ้หนีละรุดหนีละ
ตูดเห็นตูด
เหนียวแตกจ้า เอ้ามันอยู่หลายตัวบ่ โอ้ยเลยห้อยคนอยู่ ตัวแล้ว
หมานเสย
นอนเสย โอ้
เขาอยู่ไงไหมเสยห้อยไงเพิ่น ฝาไงเพิ่นเนาะ หาอีกเฮาหมานบ่
ไปปนหนึ่งละตา <laughs> ขวหนึ่ง
อย่างดีเนาะ ได้ปนหมดแรงครับผม โอ้ยไงกบงามๆครับผม
หอยอยู่หอยติด
อยู่ในห้อยตีนควาย
ควาย
บ่สังเกตบ่ฮู้ได้นี่
<laughs>
นี่ครับผมลักษณะเพิ่น
มันขนมเลย
เอาเสาเดือนเปิด
นี่หอยจะเดินเจาะมันสีอะไรได้นี่
ใหญ่บ่รุ่นนี้กันครับผม
นั่น
พูนปุงๆเลย
อยู่บ่
อยู่แท้แน่นอน
แม่นบ่
อุ้ยตัวงามพูน
ว้าว
ตัวงามตัวงามตัวเด้อ อุ้ยอุ้ย
บ่ได้อะ
ยังลึก
โอ้ หัวบ่นี่ หัวก็ใหญ่แท้ โอ้งามอยู่
ตัวงามตัวงาม
เอา
เอาขึ้นมาเลยเสาเดือน ไต่สาได้เจ้า
แกะแล้วจ้ะ โอ้ย
ยันได้ว่างกล่องแล่นเลยคุบซอยผู้ใดไก่สานี่
เฮ้ย
โอ้ตัวงาม
โอ้ย
ป๊อดตัวยังใหญ่
ย่า
อ๋อยกขึ้นมาเลยตัวยังใหญ่เลย
อี
นี่ สุดยอดแล้วสะเดือน
โอ้บ่แม่นเด้อนี่อันนี้ยังงามเลยจ้ะนี่
ปลาไงยังงามเลย
ฟังไง
โอ
อัน้
หมานหมาน
ไปเดือนพอมันก็ต้องแปลกพิสดารในจักหน่อย พอน้อยที่ควาย นี่
สุดยอดได้หาในห้อยตีนควายใด
<laughs> เฮ้ยมันปูดอยู่จังซี่คูหรูอยู่เลยจ้ะ
เอาไว้ก็ปิดไว้ผู้ปืนเพิ่งมาพออุ้ยง่ายกบมันว่าเลยเด้อนะ
เออนี่แอน <laughs> คือแห้ง
หาต่อสะดวกมันหมาน หาอยู่หากินแบบวิถีอีสานเด้อครับผม เปิดเอาเปิดกบง่ายนะ เดือนตอนนี้เขาถึงออกไม่หมดแล้ว
เฮ้ย เพิ่นมากินน้ำตินี่แต่เวลาเที่ยงแล้ว
เนี่ย เขาถึงออกไม่หมดแล้วตอนนี้
จักโตอะไรปะ30
โอ้ยสาว
30เพิ่นมากินน้ำ
นี่ยืนตะลึงว่าเฮานำผุด
เธอคือใคร
เอาพอไงแบบสมบูรณ์แบบครับผม นี่ งามคักเลย ไงใหญ่น้ำได้สะเดือนนี่
เพิ่มนี่เลย
ใหญ่เลย
นี่
เดี๋ยวเห็นรังกบเลยนะ
ฮะ
เดี๋ยวเห็น
มันยังก็ยังขึ้นมา คือ
มันเทิงอาจจะง่ายบ่ลึกบ่
โอ้มันเห็นด้วย ว้าว ดู
โอ้
โอ้มันง่ายใหม่ๆเลยนี่ดินบ้านนี่แห้งพออู้
โอ้ ใหญ่พอ
งามงามงามดุนด้วยกัน
เก็บก่อน เปลี่ยนทางครับผม
เทียบเทียบ เทียบ
โอ้ยอยู่ใกล้สระ
เป็นหยัง
ตรงอย่างโอ้ตรงงามตัวละ
เบิ่งปูเพิ่นเนาะใหม่ๆงามงาม
งามเนาะ ขึ้นไงกระปูเลยครับผม อุ้ย อุ๊บ อุ๊บโอ้
นี่
ตัวนี้ตัวงามเลยนี่
นี่ก็งาม
ตักมาเลยเรื่อย นี่ เหลืองหุยเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่จะโตแล้วฮะ
หาหรือหกเลย
โอ้ยเหี่ยวบ้านหมดอยู่
งานสมบูรณ์แบบไง
งามเนาะองค์หนึ่งเนาะ
งาม
เมื่อยเลยเด้
ฮะ
คะแนนแต่โฮมคะแนนแต่บด
หมดแล้วนี้บ่ฮอนแล้ว
อ่ะก็ จังสี่กับบ่หอนติผดยังเคลียร์ไปสิโอ้เป็นลมเลย
อุ้ยพื้นที่พี่น้องเป็นลอยไร่
<laughs> กว่าสิพอแต่ละตัว
เคลียร์หาจนว่าพอเนาะ
เดี๋ยวหาจนว่าพอ
ถือว่าหมานอยู่ดอกไปลุยต่อเฮา
ต่อจ้ะ
ไป ก็สิกลับบ้านแล้วครับผม หาได้เพิ่นเครื่องงานสำหรับสาวเดือนเนาะ
จ้ะ
กบก็หลายอยู่เนาะ ได้มันอย่างหลายเลยพี่น้องนี่ แต่ว่าต้องกลับบ้านก่อนครับผม เพราะว่าแม่โทรมาเนาะ
โอ้ แม่บ่
แม่
ว่าจังได๋
แม่โทรมาบอกว่าลูกสาวหน่อยบ่สบายครับผม ไอแห้งมานี่ ไอแล้วก็ปวดหัวมานี่ ต้องกลับบ้านแล้วครับผม
พาไปหาหมอต่อ
ต้องกลับ เพราะว่าระยะทางอีกไกลเนาะ แม่น จากบ้าน จากลำดวนไปถึงบ้านนะครับผม อีกไกล ประมาณเกือบ 70 โลเนาะ
เริ่มเมียนก่อน
โอ้ย เสียดายเด้ กบยังหลายอยู่ มื้อหลังค่อยมาหาเนาะ ไปกลับบ้านแล้วครับผม เดี๋ยวกลับบ้านพาลูกไปหาหมอก่อนพี่น้อง คลิปนี้อาจสิบ่ยาวเด้อครับผม ขอบคุณพี่น้องด้วยครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยครับผม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับผม ในคลิปหน้าพ้อกับผมสาวเดือนใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า พาลูกไปหาหมอก่อน ไป